ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่แปดทวีปเหยา ตอนที่สี่ร้อยสองเวลาแค่สามวันเหตุการณ์ของเทือกเขาเหรยหยวนที่เกิดขึ้นทำให้ข่าวนั้นแพร่กระจายไปทั่วเขตโซจานด้วยความเร็ว ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นจากข่าวนี้เกินความคาดหมายของทุกคนจะคิด เขตโซจานทั้งหมดระเบิดไปด้วยความโกลาหลเนื่องจากการตายของผู้บัญชาการปีศาจที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยนักในเขตนี้แม้ว่าสูจงจะไม่ได้โดดเด่นในบรรดาผู้บัญชาการปีศาจทั้งแปด แต่เขาดำรงตำแหน่งนี้มานาน นอกจากนี้ยังมีจอมยุทธทรงพลังนับไม่ถ้วนพยายามท้าทายเขาตลอดหลายปี แต่นั่นเป็นเพียงก้านไม้ขีด ที่ไปจุดเพิ่มรัศมีให้กับเขา ทำให้ชื่อเสียงของเขาดังมากกว่าเดิมและความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ทว่าผู้บัญชาการที่มีชื่อเสียงมากว่าทศวรรษกลับถูกสังหารลงแล้วนอกจากนี้คนที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้เป็นนักรบทรงพลังจากเขตโซจานแต่เป็นเพียงมนุษย์ เมื่อข่าวนี้กระจายออกไปทำให้เกิดความปั่นป่วนความจริงนั้นก็มีคนปวดแสบปวดร้อนเมื่อรู้ว่ามนุษย์กล้าแสดงความโอหังในเขตโซจานพวกเขาแต่ข่าวนี้ ไม่มีใครพยายามก่อวอดกรินตงเหมือนตอนที่เขาเอาชนะเฉาหญิงได้เพราะคนที่สามารถฆ่าผู้บัญชาการปีศาจได้หายากในเขตโซจาน แน่นอนความโกลาหลครั้งใหญ่นี้ดึงดูดความสนใจควบหน้าในเขตโซจานที่พละกำลังไม่ได้อ่อนด้อยกว่าเทือกเขาเรยหยวนบางคนเนี่ยกระเหี้ยมกระหืออืออยากจะยึดอำนาจแต่สุดท้ายพวกเขาก็ระงับความปรารถนา นั่นเป็นเพราะผู้บัญชาการปีศาจคนใหม่ของเทือกเขาเรยหยวนไม่ได้เป็นมนุษย์แต่เป็นสัตว์อสูรที่ทรงพลังชัดเจนว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ฉลาดของหลินตงที่เสี่ยวเหยอรับตำแหน่งผู้บัญชาการปีศาจ แม้ว่าเขาจะทรงพลังแต่ยังไม่ถึงระดับที่สามารถควบคุมคนเถื่อนเหล่านี้ได้เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ผ่านไปได้เพราะเขารู้ดีว่าถ้าตนเองรับตำแหน่งผู้บัญชาการปีศาจไม่เพียงแต่ตำแหน่งสูงในกองทัพสายฟ้าฟาดจะค้านหัวชนฝา มีหนำซ้ำผู้บัญชาการปีศาจคนอื่นอาจนำทัพบุกเข้ามาในเทือกเขาเรยหยวนในวันต่อมาก็ได้อย่างไรก็ตามเทือกเขาเรยหยวนกลายเป็นที่สนใจของผู้คนโชคดีไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากในกองทัพสายฟ้าหลังจากเปลี่ยนผู้บัญชาการคนใหม่นอกเหนือจากตำแหน่งผู้บัญชาการปีศาจที่เปลี่ยนที่นี่ก็ยังคงเงียบสงบ การเวลาไหลผ่าน สายตาเฝ้าสังเกตเทือกเขาเรยหยวนก็เริ่มถอนตัวเนื่องจากความเงียบเป็นปกติ พวกหูตาสับปะรดจะรู้ได้ว่านี่เป็นเพียงแค่ความเงียบก่อนสายลมจะมาเยือน ในทวีปเหยาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตโซจานจะวุ่นวายเสมอ ไม่ใช่เรื่องง่ายจะแสวงหาสันติสุข เทือกเขาเรยหยวนตัวหลินตงก็นั่งบนก้อนหินที่มีทิวทัศน์ภูเขาเงียบสงบคลื่นหยวนปรากฏจากร่างเขา เมื่อถอนหายใจจะมีไอมังกรฟ้าจำนวนมากไหลออกมาพลังของหลินตงสงบมากขึ้นขณะคลื่นหยวนเทใส่ล่างดูเหมือนมหาสมุทรที่ไม่สิ้นสุดภายในนั้น เกิดเสียงลมบางอย่างดังขึ้นเสี่ยวเหยียนก็ปรากฏตัวขึ้น แน่นอนว่าเสี่ยวเหยียนมาถึงหลินตงก็เปิดตา ในช่วงเวลานี้เสี่ยวเหยียนไปควบคุมระบบงานในเทือกเขาเหยหยวนอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อบวกกับใบหน้าเหี้ยมโหดนั้นตอนนี้เขาเริ่มมีกลิ่นอายทรงอำนาจที่ถูกปลดปล่อยออกมาตอนนี้ปัญหาในเทือกเขาเหยหยวนเริ่มสงบแล้วสินะ ตัวหลินตงถาม แม้เหล่าบรรดาแม่ทัพกองทัพสายฟ้าฟาดเรือจะสวามิภักดิ์หลังการตายของสูจงแต่ยังมีบางคนที่มีอิทธิพลยังคงจงรักภักดีต่อสูจง จึงเกิดความวุ่นวายบางอย่างในช่วงสิบวันที่ผ่านมาแต่เสี่ยวเหยียนสามารถขจัดผู้สร้างปัญหาเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็วและเก็บข่าวลือได้มิดชิด ด้วยความช่วยเหลือของกลุ่มเฉินทงชัดเจนว่าเทือกเขาเรยหยวนกำลังค่อยเข้าสู่ภายใต้การควบคุมของเสี่ยวเหยียน เพราะหนึ่งปีที่ผ่านมาชื่อของเขาในเทือกเขาเรยหยวนมีอิทธิพลน้อยกว่าสูจงเล็กน้อยเท่านั้น ตอนนี้สูจงตายแล้วเป็นธรรมดาเสี่ยวเหยียนจะครองอำนาจนอกจากนี้ผู้คนหนึ่งสามารถแข่งแย่งตำแหน่งผู้อื่นได้ไม่ถือเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในทวีปเหล่านี้ที่แห่งนี้บูชาพละกำลังเหนือสิ่งอื่นใด ถ้าผู้บังคับบัญชาด้อยกว่าผู้ใต้บังคับบัญชาก็เป็นธรรมดาจะถูกแทนที่ ใช่เสี่ยวเหยียนพยักหน้าเหมิงซานกับเทียนเออร์ซ่องสุมกำลังอย่างเงียบๆทว่าตอนนี้พวกมันไม่กล้าทำอะไรข้าสั่งให้พวกเฉินทงสอดส่องพวกมันถ้ามันกล้าทำพิรุธให้เห็นเล็กน้อยข้าจะกำจัดพวกมันทันที ตัวหลินตงพยักหน้า เหมิงซานกับเทียนเออร์นั้นต่ำตม เป็นปัญหาอยู่บ้างที่จะเก็บพวกเขาไว้ใกล้ๆแต่กำจัดพวกเขาอย่างเปิดเผยก็เป็นไปไม่ได้ ทางออกดีสุดคือรอให้ทั้งสองหมดความอดทนแน่นอนว่าตัวหลินตงไม่กลัวเนี่ยว่าทั้งสองจะวางแผนทำอะไรตอนนี้ไม่มีสูจงสนับสนุนยากที่ทั้งสองจะเป็นภัยคุกคาม พี่ใหญ่อาการบาดเจ็บเป็นไงบ้างเขามองสภาพของหลินตงที่ฟื้นตัวได้ดีในช่วงพักฟื้นนี้ เขาดูไม่หมดแรงเหมือนวันนั้นแล้ว ไม่เป็นอะไรมากตัวหลินตงก็ส่ายหัว พลังนั้นเป็นพลังที่เขาต้องใช้เลือดและหินสืบทอดเพื่อสร้างความสมดุลระหว่างอำนาจของตาประทับเทวลิขิตอัศนีและกืนกิน หลังจากเขาบรรลุระดับสื่อเฉียน ชัดเจนว่าความแรงของการโจมตีนั้นเป็นเรื่องน่าสะพรึงกลัวเป็นพิเศษ การผสมผสานความแข็งแกร่งของสองตาประทับเทวลิขิต ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆน่าเสียดายที่ร่างกายหมดแรงไปมากเหลือเกิน เอาแหละมาเข้าประเด็นเมื่อมองมุมหนึ่งเจ้าอาจจะทรงพลัง แต่ก็เป็นนักรบที่อ่อนแอสุดในบรรดาผู้บัญชาการปีศาจทั้งแปดในปัจจุบัน เสี่ยวเหยียนเห็นด้วยเขามีร่างกายพันแต่ก็ยังขาดแคลนในแง่ของเวลาการพัฒนาเปรียบเทียบกับพวกปีศาจเฒ่า เขาจึงต้องใช้วิธีอื่นเพื่อไปถึงเป้าหมายอย่างหนึ่งที่ช่วยได้คือมรดกโลหิตตัวหลินตงก็มองเสี่ยวเหยียนที่มองมาเขายิ้ม สะบัดทีหนึ่งหม้อการเผาฟ้าปรากฏ เขาเข้าไปในหม้อนั้นตามข้ามาถึงเวลารับมรดกโลหิตทั้งหมดแล้ว ซากพยัคฆ์สีเทาขนาดใหญ่อยู่ในหม้อนั้นกลิ่นคาวเลือดยังคงกระจายออกมาหลังการตายของสูจง เขาก็กลับคืนสู่ร่างลากเหง้าของเขา ตัวหลินตงปรากฏดวงตาจ้องมองซากเสือตัวนั้นพี่ใหญ่มรดกโลหิตที่สูจงกันแล้วดึงกลับมาได้ด้วยหรือ เสี่ยวเหยียนเนี่ยถามขึ้น อาจจะยากไปสำหรับคนอื่น แต่ตัวหลินตงกลับยิ้มและปรากฏหลุมดำนั่นคือพลังกลืนกินเจ้าลืมความสามารถของตาประทับเทวลิขิตกลืนกินของข้าไปแล้วใช่ไหม คู่จบเนี่ยตัวหลินตงก็กวักมือหลุมดำก็ปรากฏเหนือร่างพยัคฆ์นั้นพลังกลืนกินถูกปลดปล่อยออกมาขณะค่อยๆกลืนร่างนั้นไปทีละคำศพขนาดใหญ่หายไปในหลุมดำนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงซากหายไปอย่างสมบูรณ์ไม่เหลือแม้แต่เนื้อหรือกระดูกหลุมดำนั้นมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับร่างมหึมาที่หายไปแสงบางอย่างก็เจิดจ้าพลังงานบริสุทธิ์จำนวนมากถูกยิงออกมาเมื่อมองจากระยะไกลก็ดูเหมือนดวงอาทิตย์ตัวเขาเห็นภาพนั้นเขากำมือก่อนหลุมดำจะกลายเป็นแสงสีดำพุ่งเข้าไปในร่างเขา ลูกแก้วสีแดงสดขนาดเท่าศีรษะมนุษย์ปรากฏ ตอนนี้ตัวเขาสามารถตรวจจับคลื่นพลังงานบริสุทธิ์ภายในลูกแก้วแสงสีแดงได้ ในนั้นมีเส้นเลือดและดูเหมือนร่างพยัคฆ์โลหิตกูร้องนั่นมรดกโลหิตอีกครึ่งหนึ่ง เมื่อเซียวเหยียนเห็นลูกแก้วนั้นความสุขปรากฏตัวหลินตงกับยิ้มแม้มรดกโลหิตจะได้รับการกันอย่างสมบูรณ์ แต่ก็ซึมซับเข้าไปในเลือดเท่านั้น ในเวลานี้เขาจึงกันกองเลือดเนื้อของอีกฝ่าย เลือดที่ใช้ถ่ายทอดมรดกโลหิตจึงถูกคั้นออกมาอีกครั้ง โดยพึ่งพาความแข็งแกร่งของตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน เขาสามารถสกัดเลือดบริสุทธิ์ได้เว้นเสียแต่จะโชคร้ายถ้ามันหลอมรวมเข้ากับพลังงานในร่างของอีกฝ่ายไปจนหมด เมื่อเจ้ากันอีกครึ่งหนึ่งของมรดกโลหิตสำเร็จเจ้าจะมีโอกาสเข้าถึงระดับสื่อเฉียนขั้นปลายได้พอพูดถึงจุดนี้เขาฝึกฝนอย่างหนักหนาสาหัสแต่ก็อยู่ระดับสื่อเฉียนขั้นต้นทว่าเสี่ยวเหยียนกลับกำลังก้าวเข้าสู่ระดับสื่อเฉียนขั้นปลาย ถึงแม้จะเป็นร่างกายพันธุ์ที่ส่งเสริมให้ก็ยังทำให้เขารู้สึกไม่เท่าเทียมนัก แต่เมื่อหลินตงฉุดคิดได้ถึงความสามารถของตนในการต่อสู้ที่เหนือกว่าขุมพลังที่แท้จริง จิตใจเขาเองก็รู้สึกเติมเต็ม ตัวหลินตงโบกมือทีหนึ่งหลังพูดจบ ลูกแก้วก็ถูกส่งไปหาเสี่ยวเหยียนเขารู้สึกตื่นเต้นมากขณะกำลังจะชำระมันห้าตัวหลินตงมองเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนกุมลูกแก้วนั้นไว้มองริ้วสีแดงในนั้น แสงบางอย่างกระจายออกมาก่อนจะหดตัวมีขนาดเท่าฝ่ามือวัตถุทรงสามเหลี่ยมทำจากทองแดง วัตถุนี้ปกคลุมไปด้วยสีเขียวเข้มดูเหมือนสิ่งสกปรกยังตกค้างตามกาลเวลามองเห็นอักขระโบราณวัตถุนี้คือสมบัติตัวหลินตงมองนี่คืออะไรกัน เสี่ยวเหยียนถือวัตถุโบราณสีแดงไว้เขารูปคางเหมือนจะใช้ความคิดใช้เวลาอยู่พักใหญ่จู่ๆมือเขาก็ตบลงไปยังแผ่นสีแดงนั้น ดวงตาก็เปล่งประกายพี่ใหญ่ข้ารู้ว่านี่คืออะไร อืม พี่ใหญ่เคยได้ยินเรื่องคลังสัมภวุธโบราณหรือไม่ คลังสัมภวุธโบราณงั้นหรือ ดวงตาหลินตงเนี่ยเริ่มจ้องเขาคุ้นเคยกับวัตถุเทพรายชิ้นโดยเฉพาะหินสืบทอดที่สถิตในร่างของเขาก็อยู่ในอันดับสองของทำเนียบอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาล นอกจากนี้ชิงจือก็ได้ใช้อาวุธล้ำฟ้าอันดับที่หกชื่อว่าแผ่นจักรพรรดิทำลายสวรรค์เพื่อฆ่าเสนาเทียนหมิง อาวุธล้ำฟ้าโบราณเหล่านี้มีพลังอำนาจยิ่งใหญ่เมื่ออยู่ในมือจอมยุทธที่น่าเกรงขามพวกมันจะปลดปล่อยความสามารถออกมา บางครั้งอาจสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามที่มีขุมพลังเหนือกว่าก็ได้อาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลล้วนทำให้จอมยุทธนับไม่ถ้วนแย่งชิงกัน แล้วคลังสัมภวุธโบราณแห่งนี้คืออะไรกัน ตามที่ข้ารู้มีคลังสัมภวุธถูกทิ้งไว้ในเขตโซจานตั้งแต่สมัยโบราณ มีอาวุธล้ำฟ้าโบราณมากมายที่นั่นและทุกชิ้นทรงพลังมาก เซียวเหยียนพูดต่อว่าทว่าคลังสัมภวุธโบราณนี้ได้รับการดูแลร่วมกันจากผู้บัญชาการปีศาจทั้งแปดคนแล้วจะเปิดเพียงสามปีครั้งเท่านั้นช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่บรรยากาศในเขตโซจานร้อนระอุทีเดียวแม้บางกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ยังเสนอหน้าเข้ามาและพยายามจะขอส่วนแบ่ง แต่เซียวเหยียนได้หยุดไปพักหนึ่งแต่ดูเหมือนไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จในการครอบครองอาวุธจากข่าวที่ข้ารู้มาครั้งก่อนที่คลังสัมภวุธเปิดขึ้นมีไม่กี่ขั้วอำนาจที่ได้รับอาวุธไปยิ่งไปกว่านั้นในบรรดาอาวุธดูเหมือนว่าชิ้นที่ทรงพลังมากสุดถูกเรียกว่าบรรพตเก้าชั้นฟ้ามีข่าวลือว่าถูกจัดอยู่ในอันดับสามสิบสองของทำเนียบอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลด้วย บรรพตเก้าชั้นฟ้าตัวหลินตงพูดขึ้น ตัวเขาสนใจกับวัตถุเทพโบราณเหล่านี้แม้ว่าหินสืบทอดจะอยู่ในมือเขาก็ตาม แต่ทว่ายังไม่สามารถสนับสนุนในการต่อสู้เขาได้ เพราะได้รับความเสียหายระหว่างสงครามมหายุทธอย่างมากสุดเขาสามารถพึ่งพาได้คือคุณสมบัติเอกลักษณ์และอ่อนโยนเพื่อรักษาสมดุลระหว่างตาประทับเทวลิขิตในร่างเท่านั้นทุกคนจะได้รับอาวุธเหล่านี้เมื่อคลังสัมภวุธถูกเปิดออกมา เป็นไปได้ยังไง เซียวเหยียนกระส่ายหัวจากนั้นเขาก็มองแผ่นทองแดงนั้น ถ้าข้าเข้าใจไม่ผิดนี่คือวัตถุที่อยู่ในข่าวลือที่แพร่กระจายไปทั่วภายในกลุ่มใหญ่ๆของเขตโซจานแผ่นจารึกศักดิ์สิทธิ์และแผ่นจารึกศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันคืออะไรกัน คลังสัมภวุธค่อนข้างซับซ้อนและเต็มไปด้วยพลังงานลึกลับมากมายสิ่งหนึ่งก็คือต้องพึ่งพาแผ่นจารึกศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะผ่านม่านแสงและนำอาวุธออกมา ทุกครั้งที่คลังสัมภวุธโบราณเปิดขึ้นแผ่นจารึกศักดิ์สิทธิ์แผ่นหนึ่งจะได้รับอาวุธล้ำฟ้าชิ้นหนึ่งเท่านั้น ต้องใช้สิ่งนี้เพื่อให้ได้อาวุธล้ำฟ้ามาหรือไม่ตัวหลินตงอึ้งเขาหยิบแผ่นทองแดงรูปสามเหลี่ยมจากมือเสี่ยวเหยียนความรู้สึกหนักมือแปลกๆเกิดขึ้น สูจงได้รับอะไรในการเปิดคลังสัมภวุธครั้งก่อนหรือทำไมเขาไม่นำมันออกมาใช้ตัวหลินตงถามถ้าสูจงครอบครองอาวุธทรงพลังแบบนั้นจริงเขาต้องเอาออกมาใช้แน่ เสี่ยวเหยียนก็มีท่าทีเปลี่ยนไป นั่นเพราะอาวุธที่เขาได้มาส่งไปเป็นบรรณาการหมดแล้ว ส่งไปเป็นบรรณาการให้กับใครกัน ตัวหลินตงตกใจ สูจงเป็นหนึ่งในแปดผู้บัญชาการปีศาจแต่อาวุธที่ได้มาต้องส่งไปบรรณาการแล้วเขาส่งให้ใคร พี่ใหญ่ มีผู้บัญชาการปีศาจแปดคนในเขตโซจานก็จริงแต่ก็ยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างผู้บัญชาการปีศาจสูจงเป็นเพียงผู้บัญชาการปีศาจที่เพิ่งก้าวขึ้นมาในทศวรรษที่ผ่านมา ในบรรดาผู้บัญชาการปีศาจแปดคนมีสามคนที่ครองพื้นที่เขตโซจานมากกว่าร้อยปีแล้วพูดให้ถูกพวกเขาเป็นปีศาจเฒ่าที่แข็งแกร่งสุดในเขตโซจานการต่อต้านกับปีศาจเฒ่าเหล่านั้นแม้แต่สูจงก็ไม่ทางเลือกอื่นนอกจากสวามิภักดิ์หนึ่งในพวกเขา ในตอนนั้นจากสามผู้บัญชาการปีศาจสูจงเลือกสวามิภักดิ์ให้กับผู้บัญชาการปีศาจใหญ่เทียนหลงอาวุธล้ำฟ้าที่สูจงได้รับจากคลังสัมภวุธก็ส่งไปบรรณาการเทียนหลงผู้บัญชาการปีศาจใหญ่เทียนหลงตัวหลินตงพูดว่าผู้บัญชาการปีศาจคนนี้เป็นสมาชิกเผ่ามังกรหรือเปล่า ใช่ที่ไหนเขาเป็นพวกเผ่าแปดปีกมังกรที่มีสายเลือดต้อยต่ำแต่กลับตั้งชื่อตัวเองว่ามังกรฟ้าหลงตัวเองจริงๆคราวนี้ถ้าข้าไม่ใช่คนที่เอาชนะสูจงตำแหน่งผู้บัญชาการปีศาจของกองทัพสายฟ้าฟาดต้องตกไปอยู่ในมือของคนนอก เขาอาจจะเคลื่อนไหวบางอย่างแต่ข้าเดาว่าอีกไม่นานเทียนหลงคงจะมาเคาะประตูหน้าบ้านเราแน่ ทางด้านของเซียวเหยียนมีความกังวลเทียนหลงทรงพลังมากหรือเปล่า เขาอยู่ในระดับจวนหลุน ระดับจวนหลุนงั้นหรือตัวหลินตงรู้สึกกดดันแม้สูจงจะเป็นที่รู้กันว่าอยู่ใกล้กับระดับจวนหลุนมาก แต่ก็ก้าวเดียวนั่นยิ่งใหญ่เกินกว่าอะไรมิหนำซ้ำ ถ้าเขาไปถึงระดับนั้นได้เขาคงไม่ต้องอยู่ใต้ปีกของเทียนหลงตามปกติคนที่อยู่ใต้ปีกเทียนหลงจะส่งบรรณาการมหาศาลเพื่อจะได้รับการคุ้มครองสูจงเคยต้องให้อาวุธล้ำฟ้าที่ได้มาจากคลังสรรพวุธโบราณกับเทียนหลงถึงสามครั้ง พอครบกันหมดเขาจะสามารถเก็บอาวุธล้ำฟ้าไว้ได้เอง แล้วคลังสรรพวุธเปิดทุกๆสามปีพูดง่ายๆคือสูจงต้องจ่ายบรรณาการให้เทียนหลงเกือบสิบปี ถ้ารองนับเวลาที่ว่านี้ก็สิ้นสุดเรียบร้อยน่าเสียดายเขาไม่ได้ชื่นชมกับอาวุธล้ำฟ้าอีกแล้ว จำนวนแผ่นจารึกมีกี่ชิ้นกันหรือ ตัวหลินตงถาม จากที่ข้ารู้มามีอยู่สิบสามชิ้นสามผู้บัญชาการปีศาจใหญ่มีคนละสองชิ้นอีกห้าคนที่เหลือมีคนละชิ้น และสองกลุ่มที่มีอิทธิพลในเขตโซจานเป็นเจ้าของอีกสองชิ้น แม้พวกเขาจะมีกำลังคนไม่แข็งแกร่งเท่าผู้บัญชาการปีศาจใหญ่แต่ไม่ควรประมาทพวกเขางั้นก็หมายความว่าทุกครั้งที่คลังสรรพวุธเปิดออกจะมีวัตถุเทพสิบสามชิ้นปรากฏขึ้นในโลกใช่ไหม ตัวหลินตงเนี่ยสะเทือนใจ ครั้งนี้ทรงพลังขนาดไหนกัน แค่วัตถุชิ้นเดียวสามารถปลุกระดมคนนับไม่ถ้วนให้ต่อสู้เพื่อมัน ไม่ต้องพูดถึงวัตถุเทพสิบสามชิ้นที่ปรากฏ เป็นวัตถุธรรมดาหาไม่ยากซะส่วนใหญ่ ไม่ใช่พวกที่อยู่ในทำเนียบอาวุธล้ำฟ้า พูดกันตามจริงก็ไม่ได้แข็งแกร่งกว่ากระทาจักรพรรดิสายฟ้าของเจ้าเท่าไหร่หรอก ขณะกำลังตกใจ เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจ นั่นคือเหยียน สหายคนนี้จัดเป็นอันดับสองของทำเนียบอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาล ถือว่ามีอำนาจยิ่งใหญ่ เมื่อยกเรื่องนี้มาพูด ตัวหลินตงเนี่ยสะอึก เพราะคำพูดของเหยียน ใครใช้ให้อาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลอันดับที่สองอยู่ในมือตอนนี้ ใช้การไม่ค่อยได้กันล่ะ อาแฮม เหยียนเนี่ยถึงกับไอ เขาตระหนักดีว่าตนเองไม่สามารถช่วยเหลือหลินตงในแง่ของความสามารถในการต่อสู้ เนื่องจากความเสียหายที่ได้รับในอดีตรุนแรงเกินไป แน่นอนเจ้าสมควรไปที่นั่น แต่นอกเหนือจากอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาลจำนวนน้อยนิด ที่เหลือส่วนใหญ่ก็ไม่น่าตื่นเต้น ทว่าตำหนักสมบัตินั้นเป็นของดีทีเดียว เจ้าหมายถึงคลังสรรพวุธโบราณใช่ไหม ตัวหลินตงอึ้งไป นั่นเป็นอาวุธล้ำฟ้าด้วยหรือ ใช่ถ้าข้าเดาไม่ผิด ตำหนักนั้นน่าจะเป็นอันดับสิบในทำเนียบอาวุธล้ำฟ้าขั้นเทพบรรพกาล ชื่อว่าโถงฟ้าพิศวง โถงฟ้าพิศวงหรือ ตัวหลินตงพูด ตำหนักนี้ถูกสร้างโดยนายท่านของข้า เจ้าควรรู้ว่าพวกเราต้องการอาวุธจำนวนมาก เพื่อที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบกับเผ่ายี่หมัว โถงฟ้าพิศวงเป็นสุดยอดอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถผลิตอาวุธล้ำฟ้าได้ด้วยตนเอง วิธีที่ต้องทำคือโยนส่วนผสมที่จำเป็นลงไปภายใน โถงฟ้าพิศวงจะปรับแต่งไปตามธรรมชาติ จากนั้นส่งให้กับกองทัพ และเพิ่มกำลังการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพให้ แน่นอนว่าสิ่งที่ผลิตออกมาเหล่านี้ไม่สามารถเทียบกับอาวุธล้ำฟ้าในทำเนียบได้ แต่ก็ดูถูกไม่ได้เพราะจำนวนที่มากมาย นอกเหนือจากการปรับแต่งอาวุธแล้ว โถงฟ้าพิศวงยังมีความสามารถในการปิดผนึก หากพลังงานเต็มรูปแบบเปิดใช้งาน กระทั่งระดับกษัตริย์เผ่ายี่หมัวก็หนีออกมาได้ยาก เมื่อถูกจับได้ ขอบอกเลยว่าโถงฟ้าพิศวงมีบทบาทสำคัญในช่วงสงครามมหายุทธมาก สามารถปรับแต่งและสร้างอาวุธล้ำฟ้าได้ด้วยตนเอง ตัวหลินตงอึ้ง คลังสรรพวุธที่เรียกว่าโถงฟ้าพิศวงช่างน่าสะพรึง เฮ้อเฮ้ยเจ้าน่าจะลองไป ถ้าได้รับโถงฟ้าพิศวงมาจะเป็นประโยชน์มากสำหรับเจ้า ความตื่นเต้นปรากฏในดวงตาหลินตง ไม่ต้องพูดถึงความสามารถในการสร้างอาวุธ แค่ความสามารถในการผนึกระดับกษัตริย์เผ่ายี่มัว ก็เพียงพอจะปลุกเร้าความต้องการของเขา แม้ว่าขุมพลังปัจจุบันของเขาจะประสบความสำเร็จได้ยาก อีกนานไหมที่คลังสรรพวุธจะเปิดอีกครั้ง ถ้าคำนวณจากเวลา คลังสรรพวุธน่าจะเปิดออกในช่วง สองสาม เดือนนี้ นี่ทำให้ข้าคิดได้ว่าทำไมชิงสื่อถึงต้องการศพของสูจง เขารู้ว่ามีแผ่นจารึกศักดิ์สิทธิ์ซ่อนอยู่ในร่างสูจง การทำแบบนี้เขาจะได้รับแผ่นจารึกถึงสองชิ้นในการเปิดครั้งต่อไป หนึ่งชิ้นจะบรรณาการต่อผู้ที่อยู่เหนือเขา อีกชิ้นหนึ่งเขาจะเก็บไว้ เซียวเหยียนพูดขึ้น ตัวหลินตงพยักหน้ารู้สึกว่าฉินซือทำตัวพิลึกในวันนั้นเพราะแบบนี้นี่เอง พี่ใหญ่ท่านสนใจคลังสรรพวุธหรือไม่ จะเป็นประโยชน์มากสำหรับเราถ้าได้รับอาวุธเทพมาสักชิ้นสองชิ้น ตัวหลินตงกับโบกมือแต่ก่อนหน้านี้เจ้าต้องการมรดกโลหิตนี้สักก่อนมิฉะนั้นเราจะไม่สามารถปะทะกับพวกปีศาจเฒ่าเหล่านั้นได้ เสี่ยวเหยียนเองก็รู้ดีว่ามีจอมยุทธทรงพลังหลายคนจับตามองคลังสรรพวุธ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับพวกเขาจะได้รับส่วนแบ่ง ตัวหลินตงสะบัดมือทั้งสองพุ่งออกจากหม้อกันเผาฟ้าเสี่ยวเหยียนไม่ได้อ้อยอิงไม่ได้รับมรดกโลหิตนั้น สองพี่น้องคุยกันก่อนเขาจะรีบปลีกวิเวกเพื่อไปบ่มเพาะพลังปรับแต่งโลหิตพอเห็นเสี่ยวเหยียนรีบร้อนเนี่ยตัวหลินตงเองก็หยิบแผ่นจารึกโบราณในมือขึ้นมา คลังสรรพวุธโบราณข้าชักสนใจแล้วแฮะ โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ